สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ทิ้งสมอง
หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะคะ ทิ้งสมองก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ วันนี้นะคะปอนก็มาพร้อมกับพิธีกรรับเชิญของเรา
สวัสดีครับ ผมนายประกรณ์จันทร์ศรีชื่อเคนนะครับ อยู่ห้องหกทับสาม ก็ปีนี้ ปีนี้เป็นเทปสำคัญนะครับ เป็นเทปแรกของปีที่สองของเรา แล้ววันนี้เป็นวันอะไรครับคุณบอล
วันนี้นะคะเป็นวันเลือกเลือกตั้งของนักเรียนโรงเรียนศรีสมุทรของเราค่ะ เรามาถามนักเรียนโรงเรียนศรีสมุทรกันเลยค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับประชาธิปไตยภายในโรงเรียนของเราถามเขาเลยค่ะ
ตามมาครับ
รู้สึกยังไงคะกับ การที่ประชาธิปไตยในโรงเรียนเนี่ยของเราได้ดีขนาดนี้คะ
รู้สึกดีครับมันเหมือนกับการได้ซ้อมครับพอถึงจริงๆก็ได้ มีประสบการณ์ในการเลือกตั้งครับ
ก็รู้สึกดีนะคะที่โรงเรียนเรามีประชาธิปไตยก็แบบว่าใจโรงเรียนเราแบบดีขึ้น มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วก็มีคนดีๆมาพัฒนาโรงเรียนเรา
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ทำให้นักเรียนเราได้ ได้รู้จักการมีประชาธิปไตยการเลือกตั้งแล้วก็ทำให้เด็กๆโรงเรียนเรารักกันมากขึ้น
ก็รู้สึกดีอะนะคะที่แบบว่าโรงเรียนศรีบุตรมีประชาธิปไตยที่ดีแบบนี้แบบว่าจะทำให้เด็กแบบ มีในการออกสิทธิ์หาเสียงทำให้ได้คนที่ดีที่สุดสำหรับที่เราเลือกตั้งมานะคะ ในการสำหรับเป็นประธานหนึ่งปีของเราเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีครับได้ฝึกการใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆในโรงเรียนนี่มีความคิดของตัวเองนะครับทำให้รู้ว่าควรจะเลือกยังไงที่เหมาะสมกับเรา
รู้สึกดีครับที่จะได้มีประธานนักเรียนกับเขาสักที
ก็ดีค่ะมีที่ให้คำปรึกษา ก็ดีค่ะก็ทำให้แบบรู้จักประชาธิปไตยมากขึ้น
แต่ที่บ้านไม่ได้แค่เรื่องประชาธิปไตยอ่ะ
ดียังไง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่โรงเรียนมีระบอบประชาธิปไตยในการเลือกตั้ง
สวัสดีครับผมเองนะครับเป็นประธานนักเรียนม หก นะครับซึ่งมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันดีนะครับมันมันเป็นพื้นฐานของการ เลือกตั้งอะครับเราใช้ชีวิตเราอย่างผมผมสิบเจ็ดพอผมสิบแปดผมก็มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแบบทั้งสสสวนี่ก็เป็นเหมือนกับเราฝึกไว้ครับฝึก ฝึกในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเพื่อหาคนดีมาเป็นตัวแทนของพวกเราครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับความคิดเห็นของพี่น้องชาวสิงห์สมุทรของเรานะคะเคนคิดว่าไงคะ
ก็ความคิดเห็นของนักเรียนศรีสมุทรเนี่ยผมว่ามันหลากหลายมากเลยนะตั้งแต่เทปที่เราเห็นมาเมื่อกี้นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยที่โรงเรียนจัดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันดีมากเลยนะครับเป็นการปลูกฝังการใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ดีสำหรับเด็กอย่างพวกเราเนี่ยพวกเรามหกกันแล้วใช่ไหมเพิ่งอายุสิบเจ็ดบางคนก็สิบแปดใครที่อายุสิบแปดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งสสสวได้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นการฝึกฝนอีกทางหนึ่งด้วยเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันก่อนค่ะงั้นไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ บ๊ายบาย
บาย ไปลูกเคน